เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเมนูครับ ลาบป๋านิลนะครับ นี่ป๋านิล พอดีอันป๋าเผามันเหลือนะครับ แกะเอาแต่เนื้อมาทำลาบนะครับ ลาบเหนือๆ เฮาเนี่ยครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปลงมือเยียะหื้อผ่อนะครับ ง่ายๆ ครับ ไป มาครับ อันดับแรก เจียวกระเทียมก่อนครับ เจียวกระเทียมหอมๆ เดี๋ยวเอาไว้โรยหน้า เดี๋ยวมาคั่วน้ำพริกครับ นี่ เจียวกระเทียมก่อนเด้อครับ นี่ คั่วน้ำพริกลาบก่อนครับ น้ำพริกลาบ คั่วหอมๆ โอ้ ครับ สุดยอดเลย ครับ คั่วพริกหื้อหอมๆ เดี๋ยวป๋าลงครับ ป๋านิลเฮาแกะเอาเนื้อแล้วนะครับ นี่ ครับ คั่วน้ำพริกหอมโซะแล้วครับ ป๋าครับ แกะเอาเนื้อแล้วครับ ลงเลย ผัดด้วยกั๋น โอ้ ติดจานหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเคาะลงก่อนครับ โอ้โห คั่วกับน้ำพริกหอมๆ เลยครับ นี่ครับ ผัดกับน้ำพริกแห้งๆ แบบนี้ครับ ไฟอ่อนๆ ครับ มา เดี๋ยวปรุงรสครับ โอ้ มีก้างนิดหนึ่ง เอาก้างออก โอ้ย นี่ ไป เดี๋ยวปรุงรสครับ ปรุงรสครับท่านผู้ชม ผงปรุงรสครับ น้ำป๋าครับ นิดนึง ชูรสครับ นี่ ผัดหอมๆ เลย มีก้างด้วย ก้างเอาออกหมด ผัดแห้งๆ แห้งๆ เลย นี่ครับ โอ้โห เจอก้าง ชิมรสดูครับ โอเค ไป ได้ติ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยครับ เผ็ดเหมาะ ชูรสทำได้ครับ โอเค ไป เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อย เมนูนี่ลาบป๋านิลนะครับ โอ้ ออนท็อปด้วยกระเทียมเจียวกับผักชีต้นหอม ผักไผ่หอมด่วน นี่ครับ หอมๆ เลย นี่ครับ สุดยอด โรยนี่ โรยนี่ นั่นครับ โอเคครับ นี่ ขอบคุณ FC ทุกท่านตี้ติดตามนะครับ ลองไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเน้อครับ ไป วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ